เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า เราไม่ได้เล่นเกมโทรศัพท์มานานมากแล้วคราวนี้แหละ ผมจะไปโหลดเกมโทรศัพท์มาเล่นกัน เกมไหนดีเนาะเกมไหนดี mob control หน้าตาก็ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคโอเคโอเคอ่านคอมเมนต์ดิ สนุกเล่นได้เรื่อยๆบางครั้งแอบยากไปดูโฆษณาช่วยได้รวมดีค่ะ โอ้เสียงพากย์โคตรที่ นี่โหลดเสร็จแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ฮะโอ้สองตัวเกี่ยวเลยเนี่ย นี่เริ่มเกมมาแล้วว้าว เฮ้ย โฆษณาเกี่ยวอะไรเนี่ยมาจากไหนเนี่ย ยิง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  โอ้เกมกากาเกมง่ายๆ easy โอ้โหฝูงมดปลวกโคตรน่ากลัวโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยทำไปเล่นไป นี่นี่นี่ทำลายบ้านศัตรู เดี๋ยวเฮ้ย ใจแอนโนบิตะเมื่อกี้เหรอ นี่ นี่ปล่อยไปเลยใจแอนโนบิตะ โคตรใหญ่ ไม่หยิบดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โคตรน่ากลัว เกมอย่างตึงนี่ easy easy noob noob นี่นี่สร้างบ้านสร้างบ้าน เย่ battle นี่เจอกับอป นี่เล่นแบบ easy เกมใครใครก็เล่นได้ นี่โคตรมันโคตรมันโคตรมัน ไม่รู้จะพูดอะไรละ ปล่อยเจออันโนบิตะไปจัดการหน้ามันคุ้นๆ ไปไปไป easy easy noob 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 นี่นี่อะไรเนี่ยเบลอเบลอเบลอโอ้โหโคตรเยอะไม่ถูกนี่หรอ เฮ้ยนี่ได้แพ็คอะไรมาไม่รู้ นี่หมดเวลา มาอัปเกรดศาลเจ้าต่อ เปิดแพ็คเกลือกัน เปิดดิ เฮ้ยไม่เกลือนะ เปิดอีก เฮ้ย ใช้ได้อยู่ Welcome to mob control แบบแบบแบบ นี่อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด นี่อัปเกรดอัปเกรด นี่ อะไรอ่ะ นี่เปิดแพ็ครับเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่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 อย่าคิดไปนั้น ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ต่อเฮ้ยบอสเหรอไม่กลัว อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห เกมอะไรเนี่ยเกมดีจัดเกมดีจัด เกมอย่างตึงเกมอย่างตึงโอ้ใจอนุปิตะจะ จัดการจัดการจัดการ easy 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 นี่อัปเกรดศาลเจ้า กลายเป็นศาลเจ้าอะไรก็ไม่รู้ใช่เปล่า นี่อันดับที่หนึ่งเป็นยังไง อันดับที่หนึ่งอยู่ไหน เปิดแพ็คเกลือ เอาออปติมัสพราม นี่รับ quest รับ quest รับ quest ให้หมด เฮ้ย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  เฮ้ยเอาวะ มา battle มา หน้าโคตรเก๋ ไปไปไปโอ้โห โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะใจแอนโนบิตะ เกมแจกกากเกม easy เกมดีนะเกมดีนะไม่เกมกาก โอ้โหโคตรเยอะ ไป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  ไปเย่ Battle successful นี่อัปเกรดอัปเกรด นี่กดใช้เลย เป็นจีแล้วเหรอ นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหไททันบุกเมืองไททันบุกเมืองอย่างตึงอย่างตึง โอ้โหโอ้โหไปต่อไปต่อ ไปไปไปตัวอะไรเนี่ยขี้แม่งขี้ โคตรเยอะโคตรเยอะ ตีป้อมตีป้อมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิดเกม เปิด แพ็คเกลือ นี่อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดอะไรอะ ช่างมัน เฮ้ยเหมือนโดนลุมหรือเปล่า ไม่น่าใช่ ตีป้อมมันลูกพ่อ ไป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  ไปบุกเข้าไป บุกเข้าไป เย่ victory 3 2 1เมื่อกี้อะไรแบบไม่มีอะไรหรอก เจอใคร ไม่เลิกอีกเรื่อง แก๊กแก๊กนายมาได้ไง เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่รู้อะชอบไหม กี่โชว์ครับกี่โชว์ครับ ว้าฮ่าฮ่า easy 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 นี่ได้อะไรเนี่ยลูกโป่งเฮ้ยไอ้ไก่ ไอ้ไก่จริงๆเนาะไก่ไก่ไก่ เฮ้ย ไป เกมดีเกมดี เฮ้ยใจโนบิตะอย่างตึง เฮ้ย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  อย่างตึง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  เฮ้ยใจโนบิตะโคตรโหด ไปไปไปไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ โอ้โหไก่ทองไก่ทองไอ้ไก่เรนโบว์ไก่ลุงไก่ลุง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เย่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  ตึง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 เออขึ้นแพขึ้นแพ ไม่รู้ทำอะไรได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผ่านไปสักแป๊บโคตรเยอะ นี่มดปวก ไอ้มดปวก มาเอานี้ เอาเนี่ยบอลเวนเจอร์ เฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยไป ไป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  เฮ้ยโอ้โหข้ามน่ากลัวจัง ไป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  go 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 แจโนบิตะแจโนบิตะ go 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 จัดการจัดการ เย่ ต่อต่อ ไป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  ไปไปไปดัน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  ดัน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  ไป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  เออ ตัวอะไรเนี่ย กันดั้มกันดั้มอย่างตึงอย่างตึงอยากได้ เฮ้ยโคตรเท่ เฮ้ยนี่ใครเนี่ย เฮ้ยขี้เหรอขี้ขี้นี่เท่กว่า ไม่เท่ไม่เท่เท่กว่า นี่ตัวไซ อยู่ระดับ19ยังกับเกม quest อ๋อเอาไปว่าแค่นี้ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอเปลี่ยนชื่อก่อน เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อดิ เขียนไป SUPER NOOB โอเค เย่ โอเคแค่คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับขี้เกียจพากย์เจ็บคอ